สวัสดีครับณเวลานี้นะครับกระบะช่วงนี้นะครับเรียกว่ามาแรงฮอตๆเลยจะเป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner แบบนี้ขายดี ขายตามหากระบะอยู่นะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Revo Smart Cab สีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินรถในงานประวัติศูนย์แท้นะครับประวัติศูนย์แท้คันนี้เลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมรถคันนี้มีการตรวจเช็ครายละเอียดให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะครับเรียกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็มีการเรียกว่าผ่านการล้างสปามาแล้วนะครับเก็บรายละเอียดมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ 100% สภาพประมาณ 95% นะครับแต่ว่าพร้อมขายแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ add ไลน์ดีทักหาเป้ได้เลยนะครับ Revo คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น Smart Cab ได้เกียร์ออโต้สูงนะครับขับง่ายขับดีนะครับมีทั้งโหมดเกียร์ Eco และ Power นะครับเป็นโหมดขับขี่ทั้ง 2 โหมดเลย แล้วก็เป็นรถที่นะครับลงเขาขึ้นเขาสบายนะครับสายลุยก็ได้สบายๆเลยนะครับคันนี้รถในงานประวัติศูนย์แท้นะครับและสีสันผิวพรรณรถสภาพเหลี่ยมสังคมเดิมๆนะครับตัวไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัวเริ่มต้นนะตัว E นะครับได้ไฟหน้า multi-reflector นะครับหน้าหล่อเหมือน Rocco นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำเงา piano black นะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับส่วนฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็เรียกว่าฝาเดิมเลยนะครับฝาเดิมนะครับสีเดิมไม่เคยเรียกว่ามีการชนการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับราคาดีนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับเรียกว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับคันอื่นไมล์80,000ไมล์90,000ไมล์100,000คันนี้ไมล์แค่39,000โลนะครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวามีให้ครบนะครับใต้ท้องสภาพเดิมนะครับใต้ท้องสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับหูลากหูจูงอยู่ครบนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับตัวกระจกนะครับกระจกมองข้างต่างๆเนี่ยตัวนี้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็มีกระจกมองมุมอับสายตามาให้ด้วยติดตั้งมาแล้วครบๆเลย สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับส่วนตัวรถเนี่ยคันนี้นะครับเหลี่ยมสังคมต่างๆสภาพเดิมนะครับกระจกด้านหน้าของเดิมแท้เลยนะครับของเดิมนะครับจากป้ายแดงนะภาษีพรบทะเบียนไม่มีขาดนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยทั้งหมดเลยอย่าไปเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเป็นยางให้ใหม่4เส้นแม็กเดิมโรงงานขอบ17นะครับ แม็กขอบ17นะครับตัวนี้แม็กแท้แม็กเดิมนะครับแม็กข้อดีคือรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนทานเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่ซุ้มล้อสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับคันนี้ข้อดีอย่างก็คือมีตัวกันโคลนมาให้นะครับมีพลาสติกกันโคลนมาให้ด้วยครบๆทำให้การเกิดสนิมในตัวรถเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็บันไดข้างบันไดเหยียบนะจะให้มาครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าเอาไปใช้งานเนาะมันก็ใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์นะครับจะบรรทุกก็ได้นะครับบรรทุกก็ได้ใช้งานในเมืองก็ได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายนะครับขับง่ายเกียร์ออโต้นะครับไปได้ทุกเส้นทางนะครับไม่ปวดแข้งไม่ปวดขานะครับรถตรงรถติดสบายเลยนะครับแล้วดูนะความเดิมของเขานะครับ โตโยต้านะเห็นไหมคำว่าโตโยต้าแสดงว่านี่คือของเดิมนะครับของเดิมนะ แล้วก็ในเรื่องของพวกตัวคงตัวเข็บเมนูเม็ดนาร์นะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วต่อต่างๆนะครับสีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมเมนูเม็ดอาร์คเดิม นะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ คันนี้นะครับใครได้ไปน้องก็ผ่อนประมาณ 8,500 นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าราคานะครับ 459,000 เท่านั้นนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับโครงสร้างนะครับเสาบีนะครับตรงนี้นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมและโครงหลังคาก็เดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมนะครับเบาะนะครับได้เป็นตัว เรียกว่าเบาะแยกกันซ้ายขวาครบแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะตัวถังโครงสร้างสภาพเดิมเช่นกันนะครับ ตัวถังโครงสร้างสภาพเดิมนะครับไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่มีน้ำท่วมนะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าไม่ซับความร้อนนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อบอกเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ Single Shift Auto นะครับมีโหมด Eco โหมด Power ให้ครบๆแอร์แบ็กก็ใช้งานได้ปกตินะครับคอนโซลด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็มีในเรื่องของพวก ช่องเก็บความเย็นตรงนี้ก็มีให้ครบเลยนะครับครบเครื่อง นะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับมีให้ดูนะครับ True Leasing นะครับนี่โอนได้ 100% แน่นอนนะครับ โอนได้ 100% นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับที่วางแก้วน้ำมีครบนะครับแล้วก็ช่องเก็บของต่างๆก็มีครบลูกคู่มืออยู่ครบเลยเห็นไหมครับ 459,000 นะครับสภาพสวยคุ้มแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดกันนะครับเอามาดูกันต่อนะครับ กระบะคันนี้เป็นดีเซลนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับแคลิบอยติดตั้งมาให้ครบนะครับแคลิบอยตั้งมาให้ครบแล้วนะครับแคลิบอยเนี่ยก็คือคุ้มเลยนะครับประมาณ 20,000 นะก็ติดตั้งให้ครบแล้วนะครับกุญแจมีให้1ดอกสำหรับไขแคลิบอยนะครับ ด้านในสภาพเดิมนะครับแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะตรงนี้เป็นจุดสังเกตว่ารถเนี่ยเคยโดนชนท้ายมาหรือเปล่าให้ดูตรงนี้นะครับ ตะเข็บรอยต่อไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวแสดงว่าของเดิมนะครับตาปั๊ม CR อยู่ครบเห็นไหมครับด้านท้ายเนี่ยของเดิมเลยเป็นแบบนี้นะครับ CR CL อยู่ครบนะครับตะเข็บเดิม สภาพเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้บอกว่าเป็นตัว E ก็คือโลโก้เห็นไหมครับ Hilux E Revo นะครับนี่คือบอกว่านี่คือตัว E นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับช่วงล่างสภาพเดิมนะครับยางอะไหล่แม่แรงประแจนะครับเรียกว่ามีครบอยู่แล้วนะครับแล้วดูช่วงล่างนะครับตัวช่วงล่างนะยางอะไหล่นะครับลูกหมากเดิมสภาพเดิมท่อเดิมนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดนะครับครบๆเลยนะครับ คันนี้ 459,000 นะครับ 459,000 เท่านั้นเลยนะครับราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับใครที่สนใจนะครับ add ไลน์มาทักมาได้นะครับเฟรมแชสซีนะครับนี่เลขโค้ดจะใช้คมๆแบบนี้นะครับ จะใช้คมๆแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อนะครับมีกันโคลงกันโคลนให้ครบๆเช่นกันนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกขอบ17นะครับ ส่วนด้านใน นะครับด้านในตรงนี้นะครับก็เปิดมาเนี่ยเรียกว่าประตูเปิดมาเนาะข้างในคือรีโวออกแบบมากว้างอยู่แล้วนะครับห้องโดยสารกว้างนะครับขับง่ายขับดีนะครับป้ายประวัติศูนย์เข้าศูนย์ยังอยู่เลยเห็นไหมครับนี่ เข้ามาที่ 30,000 โลแล้วก็ 41,000 โลนะครับ ป้ายแบบนี้ดีมากนะเก็บไว้นะครับให้รู้ว่ารถมีการเช็คระยะตลอดนะครับการดูแลไม่ขาดจะทำให้รถนะครับมีอายุการใช้งานยืดนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไหมครับต้องดูทุกจุดแบบนี้นะครับนี่หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนรถไม่เคยโดนชนไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับประแจแม่แรงอยู่ครบตรงนี้เลยนะครับอยู่ครบทุกอย่างนะครับไม่มีสนิมขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิม คันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มนะครับตะเข็บต่างๆก็เดิม ตะเข็บไม่ลงเป็นอาร์คเดิมๆอย่างนี้เลย นะครับ ตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมนะ คันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มมากนะครับคุ้มมากคราวนี้เรามาดูกันนะครับออปชั่นอย่างอื่นก็คือจะเป็นพวกเซ็นทรัลล็อกนะครับมีให้กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วกระจกเนี่ยจะมีตรงคนขับจะเป็นออโต้1บานและอีก1บานเป็นไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ <coughs> แล้วก็มีล็อกเทคให้ด้วยนะครับล็อกเทคการขโมยมีให้ครบเลยนะครับปุ่มฮีเตอร์ก็มีเช่นกันนะครับฝากระโปรงหน้าอยู่ทางซ้ายฝาถังอยู่ทางขวาตรงนี้นะครับรอย mark QC ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่สตาร์ทให้ดูนะครับให้ดูอย่างหนึ่งนะครับพวงมาลัยดูครับหนังยังใหม่กริบเลยนะครับหนังยังใหม่กริบแล้วดูหัวเกียร์นะครับ หนังหัวเกียร์คือใหม่กริบเลยนะครับนี่ใหม่มากเพราะใหม่มัน30,000เองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเป้ สตาร์ทหน่อยนะครับขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ ไมล์ 39,415 กิโลเมตรนะครับ ไมล์น้อยนะครับจอเป็นจอ MID พร้อมจอแบบเรืองแสงออปติคอลนะครับ หน้าจอตรงนี้เป็นจอฝังนะครับมี FM AM ให้นะครับบลูทูธต่อได้ครบเครื่องเลยนะครับเรียกว่าใช้งานได้ครอบคลุมนะครับแล้วก็ช่อง USB นะครับ AUX ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับต่อชาร์จแบตต่อ มือถือได้หมดเลยนะครับส่วนตัวแอร์จะได้เป็นตัวแอร์อนาล็อกนะครับแอร์อนาล็อกปรับพัดลมได้ถึง4ระดับระบบไล่ฟ้าและหมอกกรณีเกิดหมอกเกิดควันอะไรพวกนี้ก็เปิดได้เลยนะครับมีระบบทุกอย่างหมดเลยนะครับและดูนะครับ area นะครับกับขับกระบะคือข้อดีนะมองซ้ายมองขวาชัดเจนนะครับมองซ้ายมองขวาชัดเจน area มันดีนะครับมองไปเนี่ยรถเห็นไหมรถพวกนี้มันเล็กกว่าเรานะครับรถพวกรถเก๋งอ่ะเราสูงกว่าเราใหญ่กว่านะครับ ถึกบึกบึนนะครับมันต้องรีโวเท่านั้นแหละครับขับดีนะครับขับดีน่าใช้นะครับนาฬิกาตรงกลางก็เป็นนาฬิกาดิจิตอลบอกเวลาเนาะพร้อมไฟขอทางแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับหัวเกียร์นะครับหุ้มหนังอย่างดีโหมด Eco Power มีให้เลือกนะครับเกียร์นะครับมีเป็นแบบ Single Shift พร้อมกับตัวโหมดเกียร์ D เกียร์ S นะครับมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหัวเกียร์ต่างๆเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับเบรกมือนะครับนี่ตรงนี้นะครับกดแล้วดึงแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ คันนี้นะครับ 459,000 เท่านั้นส่วนต่อไปอย่าไปดูห้องเครื่องกันหรือบอกไปกระจกมองหลังก็เป็นแบบ ธรรมดาเนาะไม่ได้ปรับแสงออโต้นะครับแล้วก็มีตัวไฟดาวไลท์นะครับส่องกลางวันกลางคืนมีให้ครบที่ใส่แว่นก็มีครบเครื่องเลยนะครับ ห้องโดยสารกว้างโปร่งครับนั่งด้านหลังนั่งได้3คนด้านหน้า2คนนะครับเอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับพร้อมโอนได้เลยคันนี้ไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องกัน ไปดูนะครับตัวเช็คละเอียดทุกจุดนะครับลูกค้ารับประกันได้เลยครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับดูจบสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับเรียกว่ากระบะเป้นะครับขายกระบะเยอะที่สุดแล้วนะครับเปิดฝาหน้าเครื่องดูเลยครับสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้นะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับไม่อยู่แค่ 39,000 โลเท่านั้นนะครับ สภาพเดิมคานหน้าต่างๆนี่เดิมแท้เลยนะครับนี่หัวนน็อตไม่มีแกะไม่มีไขมีร่องรอยการใช้งานแบบนี้นี่คือคานหน้าเดิมแท้นะครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนนะครับสภาพสวยนะครับนี่ไม่เสียลงไม่เสียรูปเลยนะครับ หัวนน็อตตัวสายกาวอยู่ครบนะครับแผ่นเพจนะครับผลิตเดือนกรกฎาคมปี 19 นะครับแผ่นเพจสวยเดิมเงางามนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะครับและดูนะครับพวกตัวซีลต่างๆเห็นไหมครับเดิมๆเลยซีลตรงนี้นะครับนี่คือซีลแท้เดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็สภาพเดิมเช่นกันนะครับสภาพเดิมนะครับตาปั๊มนะครับบ่งบอกว่าคันนี้คือฝาเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่ตาปั๊มนี้เลยนะครับส่วนตัวเครื่องนะครับไม่มีแกะไม่มีไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมนะบล็อกเดิมเลยนะครับไม่แกะไม่ไขเพราะรถใหม่แค่ 39,000 โลนะครับเครื่องยังใหม่กริปนะครับใช้งานได้ยาวๆอีกนะครับใช้ไปอีก10ปี20ปีนะครับคันนี้และที่สำคัญนะข้อดีของ Revo นะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศอะไรถูกนะครับซ่อมง่ายเข้าที่ไหนก็ซ่อมได้หมดนะครับ <coughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วรถไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยทักมาหาเป้โทรมาหาเป้นะเบอร์ 0947894848 add LINE ID ทักมาเลยครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับโปรก่อนปีใหม่มีให้ใครอยากรู้เป็นอะไรนะครับติดต่อมา add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ